สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผม พามาชมตัวล้อ TC105X นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming งาน AOW Auto Option นะครับ เป็นสี Dark GM นะครับ สีมันจะออกเป็นสีเทากันเข้มนะ เงาเงานะครับ เป็นสีเทากันเข้มเงานะครับผม ไม่เหลือบนะ แต่เป็นเงานะครับ ตัวนี้เป็นสเปค5รู114นะครับ ขอบ 18 กว้าง 8.75 ออฟ 35 นะครับ เป็นสเกลใหม่ล่าสุด เป็นล้อ Flowforming นะครับ นี่นะครับ งาน ออโต้ออปชั่น นะครับ ชัดเจนนะครับ ดุมล้อสวยมาก ลึกมากนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ออกมาต้องมีประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับ ยิ่งลึกยิ่งสวยนะล้อพวกนี้นะครับ ตัวนี้มีปั๊มค่อนข้างที่จะครบมากๆเลยนะ ปั๊มจุดที่1 TC105X ปั๊มจุดที่2 AMF อันนี้สำคัญมากนะครับ มันเหมือนแท้มากๆเลยนะ รหัส X แล้วก็เวสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับผม สีน่ะเป็นสีเทาแบบสีเทาออกเข้มเลยนะ สวยอ่ะ สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Flowforming นะครับ วิธีการผลิตก็คือการรีดนะครับ รีดขยายล้อนะ รีดขยายปุ๊บ น้ำหนักมันจะเบามากๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ 20,000 กลางๆนะครับ แพงแต่จบนะ เล่นได้เลยนะครับผม รหัส X นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวก้านนะครับ จะมีความโค้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นร่องนะ เนี่ยมันเป็นร่องแบบคล้องประมาณเนี้ย เป็นร่องนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่แบบมองหาล้อสไตล์ TC105 นะครับ มีทั้งรหัส X รหัส N นะครับ เล่นได้เลยนะครับผมก็ลองดูตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ กับราคา 20,000 กลางๆ กับล้อเบา Flowforming ที่เราจะได้นะครับ ตัวนี้ผลิต Made in Thailand นะครับผมชัดเจนนะครับ เป็นล้องานแบรนด์ดังนะครับ เป็น Auto Option แบรนด์นี้อยู่มา 10-20 ปีนะครับ สบายๆ เล่นได้ครับ แข็งแรง การันตีนะครับ กับตัวสีเทากัน Dark GN Dark กัน Dark อะไรสักอย่างเนี่ยแหละในกล่องนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวกล่องอีกทีดีกว่า นี่ครับกล่องแท้ของออโต้จะเป็นทรงนี้นะครับ AOW นะครับ สเปคจะเป็น 8 นิ้วครึ่ง 8.5 Offset 35 แล้วก็ Center Bolt ตรงกลางล้อนะครับ อยู่ที่ 73 นะครับ สีจะเป็น Dark GM ที่ผมบอกเลยนะ โอ้ 26 ปีแล้วนะครับ กับ Auto Option นะครับ แบรนด์นี้นะครับ การันตีความแข็งแรงนะครับ AOW ครับ เป็นล้อเบา Flowforming นะครับเรา เทคโนโลยี by Auto Option นะครับ FTA นะครับ ของแท้แน่นอน โอเค ประมาณนี้นะครับผมสนใจสอบถามได้ที่ 0945409999 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ